หอเก็บน้ำคู่แห่งพระนคร พื้นที่ถูกปรับเปลี่ยนเพื่อการแสดงศักยภาพพัฒนา Creative Space อืม ไปไปดูกันนะครับ แถวนี้มันเป็นเกี่ยวกับการแสดงงานศิลปะ
สรุปคือ ก็อยากรู้เขามาถ่ายอะไร
แสดงนะ โอ้โห นี่มัน ดูความคลาสสิก
สวยนะ
เออ
สวย
สร้างสรรค์พื้นที่ให้เป็นสถานที่สำหรับฮีลใจจากความวุ่นวาย ซึ่งออกแบบโดยเตยยี่ ประภัสสร กาญจนสุข ศิลปินผู้ อยู่เป็นเพื่อนความรู้สึกและเคารพ ทุกอารมณ์
feel เนี้ยเพื่อนใครจะทำงานรกๆก็มาอ่านเป็นกำลังใจไงเพื่อน
ของผู้คนและความเชื่อว่าภาวะ ภาษาไทยสามารถ กลายเป็นผลงานศิลปะที่เข้าถึงอารมณ์ ได้
เราสร้างงานก่อน
อืม อืม เป็นที่ฮีลใจนะครับ ก็คือ ตรงนี้มันเป็นสถานที่ค่อนข้างโล่งๆ จะลงอยู่กลางเมืองอะเนาะ กลางเมืองอะฮะ โอเค ประมาณนี้ จริงๆมันเดินเล่นได้นะ ผมเห็นคนเดินอยู่ด้านนู้นนะ อืม ต้องมีร้อยกว่า ต้องมีร้อยปีเหรอเพื่อน เนี่ย พวกเนี้ย
ลอง search ดูก่อน
อันนี้มันคืออะไร
เนี่ย
เรือนเรือนจำเก่า
ไม่ใช่ มันเป็นประปาเห็นไหมเนี่ย ประปาเก่าของกรุงเทพ
เอาปลาปลา
เออ น่าจะเป็นกรมประปา แต่ว่าก็คงจะมีราชการอย่างอื่นด้วย
ที่เราคอยกดก็ได้นะว่าพอควันเริ่มหายเนี่ยมุมไหนก็ได้
แล้วทำไมต้องวูบวาบวูบวาบ
นี่ถ้าคนกลัวมัน feel แบบไอ้นี่
เหมือนเหมือนมาบ้านผีสิงเลย
โอ้ย ยังไงเนี่ย
โอเค
แล้วเราจะเจออะไรไหมเนี่ย
feel เหมือนสำนักสงฆ์เหมือนกันนะเนี่ยแบบใครมานั่งสมาธิแบบกลางดินอะ
โอ้ย
ที่จริงห้องห้องผมก็เป็นอย่างนี้ เหมือนนะเหมือนนะห้องผมอะ
อืม
เนี่ยเปิด
อืม อ่า จะทราบถึงจุดประสงค์ของการจัดงานนี้ฮะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ก็ได้ครับ ก็
ครับ
พูดได้เลยนะพี่
พูดได้เลยครับ
ครับก็เหมือนแบบว่าเป็นการ represent สถานที่อ่า architecture สมัยก่อน แล้วแบบใช้แสงตัวสื่อสาร
ครับ
แล้วก็ มันก็จะมีงาน art ต่างๆบริเวณ
อืม
จุดๆไปครับในตัวสถานที่อย่างข้างบนก็จะเป็นความเอ่อ
ครับผม
contemporary ไทยครับ ก็เหมือนศิลปะไทยร่วมสมัย แล้วก็ ฝั่งก็น่าจะเป็นพวกแบบว่า happening art อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วจริงๆแล้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นอะไร
เป็นเอ่อ
ประปานี่เหรอฮะ
ประปาครับที่แบบเขาไปปั๊มน้ำจ่ายน้ำไป
อ๋อ เห็นห้องเยอะเหมือนกันเนาะแบบว่าทั่วกรุงพวกคงจะใช้
เก่า
บุคลากรเยอะมากอืม
ๆครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่าไปดูด้วยกัน ประปากลางกรุงนะครับ ตึกเก่ามากเลย ที่นี่ไม่แน่ใจว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ แต่ว่า ตัวอาคารยังดูแข็งแรง ข้างในนี้แสดงงานศิลปะ โอเคเลยอ่ะ ใครมาก็ไม่แน่ใจว่างานหมดวันที่เท่าไหร่ ก็มีเยอะ น่ารักใช่ไหม
เขาเล่าอยู่บอกว่า เอาควายธนูมารวมกับของเล่น
อ่า <laughs> ก็ จริงๆเป็นหมีใช่ไหมอันนี้ <laughs> ใช่ไหม
ควายธนูนี่แหละ
เออเอาเหรอเออ
จริงๆมันเป็นควายธนูค่ะ แล้วก็ปลุกเสกจริงด้วยนะคะ หมายถึงมันผ่านพิธีจริง
ปลูกซึ้งเออเหรอ
ๆ มาด้วย ด้วยความที่เราเหมือนกับว่าเราเห็นว่าวัตถุสมัยเนี้ยค่ะ มันเป็นแบบการสะสม art toy อ่ะก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกับที่สมัยก่อนนะคนสะสมพระเครื่อง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเอามารวมกันค่ะ ที่ทำให้คนรัก
ครับ
art toy ก็ได้บูชาด้วยได้มูด้วยเราแค่คิดว่าถ้า
อืม
ควายธนูที่คนเขามูกันอ่ะมันอยู่ในรูปแบบที่มันน่ารัก แล้วมันรู้สึกว่าปกป้องเราได้มากกว่า ถ้ามันมีพลัง ถ้ามันมี action มันจะเป็นยังไง ก็เลยกลายมาเป็น character ทั้งหมดนี้ที่ผ่านพิธีจริง
อืม
ๆ
ใช่ ขอบคุณมากครับ ตรงนี้จริงๆคืองานการจัด ศิลปะเหรอฮะงานศิลปะเหรอฮะโดยรวม
อ่าจริงๆคือมีงานดีไซน์ด้านนอกใช่ไหมคะแล้วงานเนี้ยก็เป็นงานที่เราขอเข้าร่วมมาค่ะเป็นเราจัดเป็นเอ่องานศิลปะทั้งหมดที่รวบรวม
เนาะ
ห้าสิบสอง ศิลปินของที่ยังกำลังศึกษาอยู่ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลายๆมหาลัยทุกคนก็มาร่วม
ครับผม ครับ
ส่งงานมาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมงานมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ
สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ลองเราเหมือนว่าเหมือน
เออ
อธิบายงานป่านนี้เลยนะ
แรงดึงดูดให้เขาให้เรามา
ขอบคุณมากครับ
ที่จริงจะมาเดินดูมาของผมด้วยแต่เห็นแบบ
อ๋อ
เฮ้ยเขาทำอะไรกันดูแบบว่า
วับวับวับเลย
ใช่ใช่เหมือนว่า
ใช่ครับ
<laughs> ดีมากครับดี
เหมือนมีอะไรแรงดึงดูดให้เข้ามาแล้วเข้ามาก็ชอบ
จริงๆ โอ้ขอบคุณมากครับที่ชอบ
ครับ
นิทรรศการเลยครับ
ครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์สร้างแบบนี้ได้
ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วพอมาเป็นแบบนี้ก็นี่ก็ทำทำด้วยกันนะคะ ก็เลยแบบอยากทำให้รู้สึกว่าแบบคน
อันนี้ดูน่ารักดูแบบใช่ไหม
อ่าดูปกป้องได้จริงด้วย
ใช่
อธิบายได้ไหม
อืม เหมือนในหนังเลย
เป็นศูนย์บันเทิงของของคนไทยเลยครับคือ ต้องอยู่ในห้องน้ำครับซึ่งไอ้สิ่งอย่างเนี้ย แล้วสิ่งอย่างเนี้ยคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยมีความสุขในการนั่งปลดทุกข์ไปเรื่อยอ่านการ์ตูนเพลินๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ่า
ครับ
พอมันกลายเป็นการ์ตูนผีขึ้นมาเรื่องเปลี่ยนเลยนะชีวิตพลิกเลยนะครับจากการที่แบบเราจะเพลินๆดูหนังสือการ์ตูนตอนปลดทุกข์ไปกลายเป็นโอ้โหระแวงเลยทีนี้
อ่า
ข้างบนถ้ามันมีฝ้าทำยังไงมีแสงเข้าห้องน้ำเลย
ก็คือ ก็คือแบบว่าสถานที่แสงสีเสียง
ใช่ครับความสัมพันธ์ของคนกับแสง
ถ้าส ใช่แล้วก็จิตใต้สำนึกว่าประวัติณที่ตรงนั้น มันน่ากลัวไหมถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะกลัวแต่ถ้าเราไม่รู้เราจะไม่กลัว
ใช่ครับ
เข้าใจ feel เดียวกับตอนที่ กูดูมิติมืดตอนเด็กๆอ่ะ แล้วแม่ให้ไปตากผ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติกูไม่ดูมิติมืดกูก็ไม่กลัว
เออ
แบบว่าที่จริงเราไม่ควรกลัว
คอนเซ็ปต์ทั้งงานน่ะเหรอครับคือมันชื่องานไทยแท้ครับ
อ่า
คือทั้งงานเนี่ยมันจะมีห้าหมวดแต่ว่าเราต้องเท้าความกันว่ามันเป็นการรวมตัวของศิลปินห้าสิบสองคนจากสี่สถาบันจุฬามสวศิลปากรลาดกระบัง
เป็นคอนเซ็ปต์เดียว
คอนเซ็ปต์ของไทยแท้ก็คือเราให้เขา express ความเป็นไทยในแบบของเขาออกมา
อ๋อ
ใช่เพราะนั้นเราก็ต้องมีการแบบ grouping เล็กน้อยมีการพูดถึง
ครับ
ความไทยอันดีงามมีการพูดถึงโครงสร้างสังคมแบบชนชั้นมีการพูดถึงการล้อเลียนสังคมอย่างชิ้นโถส้วมเมื่อกี้ก็เป็นล้อเลียนสังคม
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องพูดถึง contemporary belief ก็คือความเชื่อร่วมสมัยของคนไทยแล้วก็มีพูดถึง <coughs> รูปแบบนามธรรมของศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีหลักๆห้าเรื่องซึ่งแต่ละชิ้นงานเนี่ยเราก็จะปล่อยให้ผู้ชมครับเป็นคนตัดสินใจเองว่าเฮ้ยอันนี้เข้าข่ายหมวดไหนที่เราจัดเอาไว้อย่างที่ป้ายเรื่องการบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้แล้วเรื่องราวของคนผีภูมิในภาคอีสานครับ อืมการนำศาลพระภูมิเข้าไปในภาคอีสานแทนที่ความเชื่อเดิมการนำวัฒนธรรมของพราหมณ์เข้าไปแทรกแซงพื้นที่ทำลายความเชื่อดั้งเดิม
อ่า
แล้วก็ลบสิ่งที่อยู่ตรงนั้นทิ้งไป การรวบรวมศาสนาพุทธให้กลายเป็นนิกายนิกายเดียวจากทั่วทุกทั่วทั้งประเทศไทยเลยครับก็พูดถึงเรื่องราวของศาสนาและความเชื่อที่ถูกทำลายโดยการ centralize ของประเทศไทยในช่วงหนึ่ง
อืม feel ค่านิยม
ใช่ครับ feel การ
คือที่แบบว่า นำของต่างประเทศเข้ามา
อืม
มียุคนึง ใช่ไหม
ถือค่านิยมเอาไปกลืน ไปกลืนวัฒนธรรมท้องถิ่นเนาะ
อืม
ถ้าไม่มีไฟนี่คือน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเออ เออ สวย ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย เสพอาร์ตครับ ยู เอฟ โอ มาเอามันไปแล้วครับ สวยนะ